การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย 1. ด้านการบริหาร 1.1 มีการบริหารจัดการตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย แต่ละฝ่ายมีการเตรียมความพร้อมในส่วนที่รับผิดชอบในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ท่านผู้อำนวยการพิษณุ สุขนิติ เป็นประธานในการประชุมฝ่ายบริหาร ในการบริหารงานเพื่อมอบนโยบายและเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ประชุมเพื่อจัดการเตรียมความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอนของครูกลุ่มบริหารวิชาการ 1.2 มีคำสั่งแต่งตั้ง และมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่ายที่ชัดเจน โรงเรียนจัดทำคำสั่ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยที่ 399/2566 เรื่อง แต่งตั้งและมอบหมายให้ข้าราชการครูและลูกจ้างปฏิบัติหน้าที่ ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 1.3 มีการประชุมครูและบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมีการจัดทำวาระการประชุมครู ในการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ท่านผู้อำนวยการเป็นประธานในการจัดประชุมครู เพื่อมอบนโยบายในการขับเคลื่อนสถานศึกษา ในการดำเนินงานและการเตรียมความพร้อมครูในการจัดการเรียนการสอน 1.4 มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อชี้แจงนโยบาย แนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียน โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียน 1.5 มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 อย่างต่อเนื่อง และจัดทำรายงานผลการดำเนินการเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย มีการจัดทำสรุปโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 และมีการดำเนินงานให้เป็นไปตามโครงการอย่างต่อเนื่อง และมีความชัดเจน 1.6 มีการพัฒนาและบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศภายในโรงเรียนที่เป็นปัจจุบัน สืบค้นได้ง่าย โรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันสามารถสืบค้นได้ง่ายผ่านเว็บไซต์โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย 2. ด้านอาคารสถานที่ 2.1 มีการปรับภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอสามารถใช้งานได้ดีและปลอดภัย ในช่วงระหว่างปิดภาคเรียนที่ 1/2566 โรงเรียนได้ดำเนินการปรับภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอ สามารถใช้งานได้ดีและปลอดภัย 2.2 มีการซ่อมบำรุงอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการห้องประชุมให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ในช่วงระหว่างปิดภาคเรียนที่ 1/2566 โรงเรียนได้ดำเนินการสำรวจ ตรวจสอบ ซ่อมบำรุง และทำความสะอาดอาคารเรียน ห้องเรียนห้องปฏิบัติการ ห้องประชุม 2.3 มีการสำรวจและจัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนแต่ละห้องเรียน อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี ก่อนเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2/2566 โรงเรียนได้ดำเนินการสำรวจจำนวนโต๊ะเก้าอี้ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ และดำเนินซ่อมแซมคัดแยกโต๊ะเก้าอี้ที่พบว่าชำรุด พร้อมทั้งจัดหาโต๊ะเก้าอี้ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนแต่ละห้องเรียน 2.4 มีการดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปาบริเวณอาคารและสถานที่ต่างๆของโรงเรียน ให้มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ก่อนเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2/2566 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำเอกสารขอความอนุเคราะห์ไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสมุทรสาคร ให้เข้ามาดำเนินการตรวจสอบปรับปรุงระบบไฟฟ้า และให้นักการโรงเรียนดำเนินการตรวจสอบระบบน้ำภายในโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน 2.5 มีการดูแลโรงอาหารให้ถูกสุขอนามัยมีที่นั่งเพียงพอ ไม่แออัดผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนได้พัฒนาสถานที่จัดเวรทำความสะอาดทุกวัน ปรับปรุงภูมิทัศน์โต๊ะรับประทานอาหารของนักเรียนให้มีความแข็งแรง สะอาด และปลอดภัย มีการสุ่มตรวจสอบคุณภาพอาหารการให้บริการ และจัดทำช่องทางร้องเรียนสำหรับรับแจ้งปัญหา 2.6 มีการจัดเตรียมห้องพยาบาล ยาและเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีการจัดเตรียมแผนในการเฝ้าระวังโรคติดต่อตามฤดูกาล เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ ในช่วงระหว่างปิดภาคเรียนที่ 1/2566 โรงเรียนได้ดำเนินการสำรวจภายในสภาพแวดล้อมห้องพยาบาล ดำเนินการทำความสะอาดที่ถูกหลักอนามัย และมียาเวชภัณฑ์เพียงพอกับนักเรียนที่มีปัญหาทางสุขภาพ และได้รับการบริการด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และดำเนินการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในการเฝ้าระวังโรคติดต่อตามฤดูกาล เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้เลือดออก 3. ด้านวิชาการ 3.1 มีการจัดเตรียมเอกสารหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่ 2 พร้อมจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการจัดเตรียมเอกสารหลักสูตรสถานศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในปีพุทธศักราช 2566 ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้พร้อมในการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 3.2 มีการเตรียมนิเทศภายในชั้นเรียน มีเครื่องมือนิเทศนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน โรงเรียนมีเครื่องมือในการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียนเพื่อประเมินการจัดการเรียนการสอนของครู 3.3 มีการกำกับติดตามเรื่องการวัดและประเมินผลในระดับชั้นเรียน เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อลดปัญหาการติดศูนย์ รมส มผ และสะสมข้ามปี โรงเรียนมีปฏิทินการซ่อมเสริม การแก้ผลการเรียน รมส และมผ ของนักเรียนอย่างชัดเจน และมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศสรุปผลการเรียนที่เป็นปัจจุบัน 3.4 จัดทำข้อมูลสรุปผลการเรียน ผลการเรียนติดค้างศูนย์ รมส มผ และสะสมข้ามปี โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศสรุปผลการเรียนที่เป็นปัจจุบัน และมีการดำเนินการติดตามการแก้ผลการเรียน รมส และมผ ของนักเรียน 3.5 ดำเนินการขับเคลื่อนการใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ด้วยกระบวนการ Active Learning เข้าสู่การเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง รายงานผลการดำเนินงานตามแผนการจัดการเรียนรู้การใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยไปศึกษาแหล่งประวัติศาสตร์การเรียนรู้ณวัดบางปลา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ในการจัดการเรียน การสอน 3.6 มีการติดตาม เฝ้าระวัง จัดเก็บข้อมูลภาวะถดถอยในการเรียนรู้ ด้านการอ่านกับคณิตศาสตร์ โรงเรียนดำเนินการสอบวัดความรู้ภาษาไทย และคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นม.1 และม.4 โดยการจัดทำข้อมูลสารสนเทศและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning อีกทั้งยังมีการใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนและลดภาวะถดถอยในการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลเพื่อส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนได้ตรงตามความสามารถของผู้เรียน และมีการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยในการเรียนรู้ของนักเรียน 4. ด้านครูผู้สอน 4.1 จัดเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านการอนุมัติจากผู้บริหารสถานศึกษาอย่างน้อย 1 รายวิชา 4.2 ครูจัดเตรียมสื่อการสอน อุปกรณ์การสอน ใบงาน ใบความรู้ เอกสารประกอบการสอนพร้อมจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ครูผู้สอนมีความพร้อมจัดเตรียมทำสื่อการสอน ใบงาน ใบความรู้ และมีการเตรียมความพร้อมวัสดุ อุปกรณ์ ที่ใช้ในการจัดการเรียน การสอน 5. ด้านโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษา 5.1 มีการสำรวจจัดเตรียม จัดซื้อหนังสือเรียน และอุปกรณ์การเรียนให้มีเพียงพอต่อจำนวนผู้เรียน โรงเรียนมีการสำรวจ จัดเตรียม อุปกรณ์การเรียนให้มีเพียงพอต่อจำนวนผู้เรียน 5.2 มีคำสั่งแต่งตั้งและมอบหมายการจ่ายเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษา ค่าอุปกรณ์การเรียน โรงเรียนมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้ง และมอบหมายการจ่ายเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษา ค่าอุปกรณ์การเรียน 6. ด้านความปลอดภัย 6.1 มีคำสั่งแต่งตั้งและมอบหมายการจัดเวรยาม ผู้ตรวจเวร และจัดทำบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ของเวรยามตามจุดต่างๆ ของโรงเรียนมีผู้ตรวจเวรกำกับดูแล โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งและมอบหมายการจัดเวรยาม ผู้ตรวจเวร และจัดทำบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ของเวรยามตามจุดต่างๆ ของโรงเรียน ทั้งกลางวันและกลางคืน 6.2 เฝ้าระวังและปฏิบัติมาตรการ 667 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริมและ 7 มาตรการเข้ม สำหรับสถานศึกษาลดความเสี่ยงโควิดในสถานศึกษา โรงเรียนมีการเฝ้าระวังและปฏิบัติมาตรการ 667 เพื่อลดความเสี่ยงโควิดในสถานศึกษาโดยการประชาสัมพันธ์และให้ความรู้กับนักเรียนอยู่เสมอ 6.3 มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center และแบบมอบหมายเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center 6.4 มีการดำเนินการตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องกัญชา กัญชงในสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการตามนโยบายที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดมาตรการป้องกัน และเฝ้าระวังเรื่องกัญชา กัญชงในสถานศึกษา 6.5 เตรียมพร้อมความปลอดภัยของนักเรียนในการเดินทาง เช่น การประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การจัดครูเวรประจำวัน การสวมหมวกกันน็อก และการปฏิบัติตามกฎจราจร โรงเรียนมีการจัดครูเวรประจำวันเพื่อดูแลความปลอดภัยนักเรียน และมีการเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย การสวมหมวกกันน็อก และการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างต่อเนื่อง 6.6 มาตรการการเฝ้าระวังการจมน้ำในช่วงเปิดภาคเรียน เช่น ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง โรงเรียนมีมาตรการการเฝ้าระวังการจมน้ำนักเรียนในช่วงเปิดภาคเรียน โดยมีการจัดการเรียนการสอนว่ายน้ำให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในช่วงเปิดภาคเรียน 6.7 มีมาตรการป้องกันตรวจสอบ และควบคุมการใช้อุปกรณ์การเรียนที่ผู้เรียนสามารถนำมาเป็นอาวุธได้ และการพกพาอาวุธ โรงเรียนมีมาตรการป้องกันโดยให้นักเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ว่าด้วยความประพฤติและการปฏิบัติตนของนักเรียนโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย 6.8 มีแผน มาตรการในการจัดการภัยพิบัติและภัยคุกคามในทุกรูปแบบ โรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำเพื่อรองรับวิถีชีวิตใหม่ New Normal โรงเรียนมีนโยบายให้ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติตามมาตรการส่งเสริมสุขอนามัย เช่น การสวมใส่หน้ากากอนามัย เป็นต้น 6.9 มีการเฝ้าระวัง การป้องกันสาธารณภัยต่างๆ เช่น ฝุ่น PM 2.5 พายุ ติดตามสถานการณ์สาธารณภัย และประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วถึง โรงเรียนมีนโยบายให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 อีกทั้งครูเวรติดตามสถานการณ์พยากรณ์อากาศพายุที่จะเกิดขึ้น พร้อมทั้งมีการแจ้งเหตุทันทีขณะเกิดเหตุ 6.10 มีมาตรการการรู้เท่าทันสื่อ และเทคโนโลยีเพื่อป้องกันภัยไซเบอร์ 6.11 มีมาตรการด้านความปลอดภัยจากภัยต่างๆ และให้ถือปฏิบัติร่วมกันอย่างเคร่งครัด โรงเรียนมีมาตรการด้านความปลอดภัยจากภัยต่างๆ มีครูเวรประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องให้หลีกเลี่ยงการเดินผ่านน้ำท่วมขัง ให้สวมหน้ากากอนามัย สวมหมวกกันน็อก เช็คสายไฟ ตรวจสอบยานพาหนะ ติดตั้งถังดับเพลิงป้องกันอัคคีภัย ทำความสะอาดห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ และติดป้ายห้ามสูบบุหรี่